สวัสดีครับ ชิษณุพงศ์เสกสิริครับ เอิร์ธครับผม
สวัสดีครับผมแบงค์ณัฐวัฒน์ธนทวีประเสริฐครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ผมว่าผมเป็นคนค่อนข้างที่จะชิลกับชีวิต แล้วก็ค่อนข้างที่สู้ชีวิตครับ รู้สึกว่าตัวเองเป็นเลือดนักสู้
แบงค์เป็นคนร่าเริงครับเป็นคนจริงจังกับงานแล้วก็เป็นคนกินเก่งมากครับ
ผมว่าผมก็ปกตินะ ไม่มีอะไรแปลกนะ ยังไม่มีใครทักเลยว่าแปลก
ร้องเพลงครับร้องเพลงตลอดเวลาไม่ใช่เพราะว่าตัวเองเสียงเพราะหรือว่าจะอวดคนอื่นนะแต่แค่เราชอบร้องเพลงอยู่แล้ว งานอดิเรกแบงค์ชอบเล่นเกมครับแล้วก็ฟังเพลงร้องเพลง <laughs> แล้วก็ดูหนังเรื่องดูหนังกับเรื่องดูซีรีส์นี่คือมันเป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของแบงค์เลยก็คือมันทำให้แบงค์รู้สึกอยากแสดงหนังอยากอยากเห็นว่าในบรรยากาศในกองเป็นยังไงอยากรู้ว่าเขาทำได้ยังไงมันก็เลยทำให้เรามีมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำเพราะว่าแบงค์เองแบงค์ไม่ได้มีความฝันอย่างอื่นว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้โอกาสตรงนี้ปุ๊บเราก็ลองดูมันโอเคมันมันเข้าทางเราตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่เราถนัดเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบมากที่สุดแล้ว
ผมก็เล่นกีฬาอย่างบาสแล้วก็เล่นเกมคอมพิวเตอร์ครับ ดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ ภาพยนตร์ผมชอบดูของแนวฮอลลีวูดครับ ส่วนซีรีส์จะเป็นแนวเกาหลีครับ ห้าปีครับ ตั้งแต่อายุสิบแปดครับ
แป๊บนึงนะขอนับขอนับแป๊บนึงอ่า ห้าห้าปีครับ บทเพื่อนบทเพลงครับรับบทเป็นซีราชาวิหกรับบทเป็นอ้ายหุ่นพยนต์รับบทเป็นเนนคุณ
เริ่มจากการประกวดก็คือเวที Universal Ambassador เป็นรองอันดับหนึ่งประเทศอินเดียครับ ส่วนผลงานภาพยนตร์ซีรีส์ก็ผลงานก็จะมีของช่องแปดบ่วงใบบุญก็จะเล่นเป็นแบบนายธนาคาร ช่องเจ็ดก็เล่นรับเชิญสาวสองวิญญาณ ช่องห้าเล่นหนังผีเดอะฮันคืนล่าท้าหลอนเป็นนักศึกษาธรรมดา ซีรีส์วายก็เริ่มเป็นแบบ That's My Candy เล่นเป็นตัวนักศึกษา Event Sun เล่นเป็นชาวประมงครับ แล้วก็ราชาวิหกเล่นเป็นเด็กหอ Love and Memory ก็จะเป็นแนวดราม่า ผลงานที่ภูมิใจที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นราชาวิหกนั่นแหละครับ เพราะขึ้นเป็นพระเอกเรื่องแรกครับ ดีใจมากครับ ตอนที่แคสผ่านแล้วก็รู้ว่าตัวเองได้รับบทนำเป็นพระเอก ค่อนข้างดีใจมากๆเลยครับ มันก็ต้องทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนัก
ภูมิใจเรื่องแรกเลยก็คือราชาวิหกครับเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้อะไร หลายๆอย่างมากเกี่ยวกับวิธีการทำงานเกี่ยวกับสไตล์ของตัวเองทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นด้วยแล้วก็หุ่นพยนต์เป็นหนังมันทำให้เราได้เรียนรู้อีกแบบที่มันต่างจากซีรีส์ครับคือมันต้อง character ชัดเจนเลยอ่ะอันนั้นมันมัน challenge มากแล้วก็ทำการบ้านกับตัวละครนี้หนักมาก เอ่อเรื่องราชาวิหกครับมันยากตรงที่เราได้เป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้กับพี่เอิร์ธด้วยบทก็คือเยอะเยอะมากๆเป็นเล่มๆเลยเออสิบทั้งหมดสิบตอนก็มีเราทั้งหมดสิบตอนแล้วคือแต่ละตอนมันก็ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษบ้างสองหน้าสามหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ให้ร้องไห้ได้เลยอะ
ก็น่าจะมาจากราชาวิหกที่แบบได้เห็นชัดๆนั่นก็คือการพูดภาษาเยอรมันเรื่องภาษาผมด้อยมากๆผมค่อนข้างที่จะอ่อนเรื่องภาษาเพราะว่าตอนที่ผมเรียนผมจะเป็นเด็กเด็กตัวเลขผมจะเก่งพวกคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เรื่องภาษาผมไม่ค่อยเอาเลยยิ่งแบบว่าเป็นภาษาเยอรมันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีสำเนียงที่แบบไม่คุ้นหูมากๆแล้วก็อย่างภาษาอังกฤษผมก็ยังแบบถูๆไถๆไปได้เพราะว่าเราก็ยังมีแบบเราได้ฟังเราได้เรียนมาตั้งแต่อนุบาลมันก็ยังพอไปได้แต่อันนี้เยอรมันไปไม่เป็นเลยครับมันเหมือนกับเป็นภาษาผสมสำเนียง ของสำเนียงอีกทีเพราะว่าอังกฤษก็จะมีสำเนียงของของเขาแล้วนี่พอเข้าไปภาษาเยอรมันมันมีสำเนียงแล้วก็จะมีแบบนิดหน่อยเป็นกลิ่นของเขาในการพูดมันก็เลยยากมากๆเลยครับ
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากที่เห็นเด็กคนนี้ <laughs> ที่เขาเห็นเด็กคนนี้แล้วก็ให้ได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ
ดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สองกับผมกับแบงค์เพราะว่าเรื่องแรกคือราชาวิหกแล้วพอมันพอราชาวิหกจบปุ๊บแล้วก็ออนก็โปรเจกต์นี้ก็เข้ามาผมรู้สึกว่ามันดีที่มีโอกาสที่ทำให้เราได้เติบโตขึ้นไปอีกและเป็นบทบาทใหม่ที่พวกเราได้รับและเป็นบทบาทที่ท้าทายมากๆนั่นก็คือ ซิทคอมซึ่งมันเป็น acting ที่ผมว่ามันยากที่สุดเท่าที่ผม สัมผัสได้นะตอนนี้สำหรับผมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะ มันยากมากๆแล้วพอได้ทำงานจริงๆก็พอได้ทำงานกับผู้กำกับเขาก็ช่วยผมมันก็ทำให้ผมเห็นภาพอะไรที่เขาวางไว้ค่อนข้างที่จะชัด
พี่เอิร์ธก็รับบทเป็นต๊อบครับ
ส่วนแบงค์เป็นรับบทเป็นบอสครับก็ในเรื่องสั้นๆของพวกเรานั่นก็คือความรักของคนสองคนที่ตกลงปองหัวใจว่าจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนั่นก็คือเริ่มจากการแต่งงานมาเลยแต่เป็นการแต่งงานที่แบบว่า
การแต่งงานลับๆ
ลับๆครับก็คือแอบพ่อแม่ของต๊อบแต่งมันก็เลยเกิดความที่แบบ ความกดดันอะไรบางอย่างที่ว่าจะแต่งงานแล้วก็อยากจะปกปิดไว้แต่ไม่ทันไรพ่อแม่ก็เดินเข้ามาก็เลยเกิดความวุ่นวายหลังจากนั้นครับ ขอฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับผลงานต่างๆของเอิร์ธก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็สนับสนุนเอิร์ธไปพร้อมกันเอิร์ธก็อยากที่จะเติบโตในแบบที่เอิร์ธอยากเป็นแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ณตอนนี้ก็ช่วยสนับสนุนที่แบบเอิร์ธกำลังจะโตขึ้นไปในแบบของเอิร์ธที่จะเป็นด้วยนะครับครับสำหรับโปรเจกต์ My Universe นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสิงหานี้ on แล้วก็ อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยครับ
อย่างแรกเลยนะครับแบงก์ก็ขอฝากโปรเจกต์ My Universe ด้วยนะครับผมมีทั้งหมด สิบสอง เรื่องครับส่วนของแบงก์กับพี่เอิร์ธก็เป็นเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องสับรางทางหัวใจครับเป็น comedy เป็นแนว comedy เลยแต่ว่าคือทั้งหมด สิบสอง เรื่องนี้คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแน่นอนครับผมเพราะว่ามีทั้งร้องไห้ตลกเสียใจกลัว แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เผ็ดครับ ได้รสชาติเต็มที่แน่นอนครับผมกับโปรเจกต์นี้มีทั้งหมด สิบสอง เรื่องครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามแบงค์ด้วยนะครับ ก็เพิ่งเริ่มแต่ก็ ฝากด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้แบงค์มาโดยตลอดแล้วก็คอย support กันมาตลอดก็ขอบคุณมากเลยครับฝากพี่เอิร์ธด้วยนะครับ